ขึ้นได้โดยเฉพาะในพื้นที่พัทยา ในส่วนของกองบัญชาการตำรวจท่องเที่ยว โดยท่านผู้บัญชาการ พลโทสุกุล พรหมายน มีนโยบาย ให้ตำรวจท่องเที่ยวดำเนินการอย่างเด็ดขาด ตอบสนองนโยบายของผู้บังคับบัญชาระดับบน จึงได้มีการเปิดปฏิบัติการ ระดมตรวจค้นกวาดล้างจับกุม ความผิดที่ส่งผลกระทบกับอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวในวันนี้พร้อมกันทั่วประเทศ ซึ่งในพื้นที่ต่างๆ พื้นที่อื่นได้เปิดปฏิบัติการไปเรียบร้อยแล้ว ในส่วนของพวกเรา ในวันนี้จะแบ่งกำลังเป็นแต่ละชุด เข้าตรวจค้น พื้นที่เป้าหมายที่ได้สำรวจไว้เรียบร้อยแล้ว โดยเน้นย้ำบริษัททัวร์ผิดกฎหมายไกด์เถื่อนทัวร์เถื่อน การใช้รถผิดประเภท การรัดเอาเปรียบนักท่องเที่ยว สิ่งต่างๆที่เกี่ยวข้องเช่นเดียวกัน ผมเชื่อมั่นว่าการปฏิบัติการในวันนี้พร้อมกันทั่วประเทศของกองบัญชาการตำรวจท่องเที่ยว จะบรรลุผล ไปได้ด้วยดี ด้วยความร่วมมือร่วมใจ จากพวกเราทุกคน และสุดท้าย ขออาราธนา คุณพระศรีรัตนตรัย สิ่งทั้งหลายในสากลโลกได้โปรดดลบันดาลประทานพรให้พวกเราปฏิบัติหน้าที่ด้วยความสำเร็จ ปลอดภัยแคล้วคลาด ส่งผลที่ดี ในผลงานของพวกเรา จะเป็นการส่งผลกระทบ ในด้านบวก กับประชาชน ทั้งคนไทยและนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ บัดนี้ ได้เวลาสมควรแล้ว ในนามของกองบัญชาการตำรวจท่องเที่ยว ผมขอเปิดปฏิบัติการ ปิดล้อมตรวจค้นกวาดล้างจับกุมอาชญากรรมที่ส่งผลกระทบต่ออุตสาหกรรมการท่องเที่ยว ของพวกเราณ บัดนี้
ทั้งหมด